นะคะเราจะไปกลับตัวที่สวนพฤกษศาสตร์นะคะ แล้วก็จะกลับเช่นเดิมค่ะ
อ่าทีนี้ พอถึงสวนพฤกษศาสตร์แล้วเนี่ย
ทั้งหมดงาน แล้วก็เชิญหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอ
เลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าเสริมและสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลกะลุวอ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
วันนี้ตามที่ท่านนายกได้กล่าวรายงานมาเมื่อสักครู่ ก็ต้องขอใช้คำว่าที่จะ หารายได้เพื่อดูแลเด็กกำพร้าเด็กผู้ยากที่รักสุขภาพ ไม่เช่นนั้นแล้วคงไม่ตื่นกันมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับเพื่อมาร่วมในกิจกรรมกำพร้าหรือรันฟอร์ชาย เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล
หนึ่ง เอาละค่ะเปิดพิธีกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จทุกท่านนะคะระหว่างที่ ผู้หลักผู้ใหญ่รับของที่ระลึกนะคะ ค่ะ ค่ะ หันลำโพงหน่อยหันลำโพงมานี้หน่อยค่ะ
อ่าก่อนก่อนที่เราจะวิ่งนะครับมาเรา warm up ก่อน
เสียงลำโพง แปรเรียบร้อยนะคะ แปรมาอยู่ด้านตรงนี้เลยค่ะ ห้าสี่สาม
สี่ได้ไหม สามกิโล
สามร้อยเมตร
คนที่สอง
คนที่สองผ่านไป
โอ้โหดูร่างร่างคนที่เข้าห้าคนแรกเนี่ยแต่ละคนนี่โอ้โหไม่มีไขมัน อันเนี้ยไปฟิตหนึ่งหนึ่งเดือน
การเรียนของเรานะคะ
อ๋อได้เรียนแล้ว
อ่า สำหรับท่านใดนะคะที่เข้าแล้วนะคะก็สามารถไปรับประทานอาหารได้นะคะที่จุดรับรับอาหารนะคะ
อ่าคือเราเป็นนักกีฬาเก่านะครับนักกีฬาเก่า อ่าคือเราเป็นนักกีฬาเก่านะครับนักกีฬาเก่า โอ้เซ็งแน่นอนเซ็งโอ้โห
เดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติเพื่อเด็กกำพร้าอันดับหนึ่งของผู้ชาย คุณบุญตาสุผู้ชายนะคะ ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้งห้าท่านเลยนะคะ มาล่าโลกค่ะ ลำดับที่ห้ามาหรือยังคะผู้ชายคะ เชิญค่ะท่านขารับรับเป็น
คนที่สองมาแล้ว คนที่สอง